พี่น้องครับ มาฟังสิ่งดีๆทางนี้ครับ
แอมโกรแอมโกรแอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ช่วยลดต้นทุน
พาทุกท่านมาอยู่ที่นาลุงชาญนะคะ อยู่ที่อำเภออู่ทองนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งนาแปลงนี้นะคะ เป็นนาที่ เอาอะมิโนแอมโกรค่ะมาดูแลในเรื่องของเอ่อโรคใบขาวนะคะ ใบแดง แล้วก็ใช้อะมิโนต่อเนื่องมาสามเที่ยวแล้วนะคะ ก็วันนี้เราพามาดูค่ะว่าข้าวของลุงเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ข้าวออกรวงสุกแล้วนะคะ อีกประมาณ สี่ห้า วันลุงบอกว่าจะได้เกี่ยวแล้วค่ะ วันนี้ก็ เห็นผลนะคะว่าชัดเจนเลยค่ะ เขียวใบตั้งเขียวยันเกี่ยวมันเป็นแบบนี้จริงๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาติดตามผลในครั้งต่อไปนะคะ ว่าข้าวของลุงชาญนาแปลงนี้เก้าไร่จะได้สักกี่เกวียนนะคะ ซึ่งถือว่าลดต้นทุนได้มากพอสมควรเลยในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลในครั้งต่อไปนะคะ
โปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง
ข้าวสวยรวงใหญ่นะคะ เขียว แล้วก็ ใบตั้งสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ
เกษตรกร ทุกภาคทั่วไทยลืมตาอ้าปากได้เมื่อใช้แอมโกร
นะคะ
ผลผลิต
อย่าลืมหาใช้กันนะคะ
เป็นกอบเป็นกำ ไม่ต้องชอกช้ำเป็นหนี้หัวโต ทำการเกษตรด้วยความสุขใจ ทำการเกษตรด้วยความสุขใจเพราะทุกคนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แอมโกร แอมโกรแอมโกรแอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง แอมโกรแอมโกรแอมโกรเกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างกำไรชีวิตสู้วิกฤตของแพง